สวัสดีค่ะ อัปเดตบลูเบอร์รี่ค่ะ สำหรับปีหกเจ็ดนะคะ วันนี้ยายสนมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมว่าบลูเบอร์รี่ติดดอกไหมสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนลุ้นอยู่เด้อค่ะเด้อ ที่เคยมาเก็บเบอร์รี่นะคะ อันนี้บลูเบอร์รี่ติดดอกจะประมาณนี้ค่ะ ถามว่าดอกเยอะไหมดอกเยอะจ้ะ แต่จะติดลูกหรือไม่ติดลูกอันนั้นก็ว่ากันอีกทีนึงแต่วันนี้เรามาอัปเดตให้พี่น้องได้ชม ไม่มีฝนหรือว่าหนาวมามันก็จะร่วงจะโรย แต่ตอนนี้ มันติดดอกประมาณนี้แหละค่ะก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชม ดูค่ะอันนี้ดอกบลูเบอร์รี่ป่าด้วยจ้ะเด้อไม่ใช่ไอ้บลูเบอร์รี่ไอ้ที่ว่าเขาปลูกบลูเบอร์รี่ที่เขาปลูกต้นมันจะท่วมหัวจ้ะ ต้นเขาจะท่วมหัวแต่อันนี้มันเหมือน บ้านเราภาษาโคราชก็คือป่าคัดมอนนั่นแหละ มันจะต้นเล็กๆขนาดนี้ค่ะ สูงก็แค่หัวเข่า เลยหัวเข่าหน่อยๆมันต้นขัดมอนลักษณะประมาณนั้นแหละค่ะความสูงของเขาเนาะค่ะเนาะก็เปรียบเทียบให้พี่น้องได้ชม อันนี้ก็ลุ้นกันอีกเด้อค่ะเด้ออันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้ชมเฉยๆว่าปีหกเจ็ดนี้บลูเบอร์รี่ติดดอกไม้ติดดอกค่ะอันนี้เป็นภาคกลางของฟินแลนด์นะจ๊ะ ยายสนอยู่ภาคกลางของฟินแลนด์ค่ะ ภาคกลางมันก็มีหลายตำบลอำเภอเนาะอันนี้อยู่เมืองยิวัสกุลาเด้อพี่น้องจ๊ะ นี่ค่ะ จะประมาณนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้ชม บางคนบางท่านอาจจะกดติดตามเอาไว้เห็นยายสนเคยเก็บทุกปีทุกปีโอ้ยมันเป็นดอกหรือยังยาย เมื่อไหร่จะอัปเดตให้ดูวันนี้มาอัปเดตให้ดูเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ดอกเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ เยอะอยู่แต่ก็ลุ้นอีกเด้อ ทำไมถึงบอกลุ้นอีกเพราะว่าบ้านยายสนเนี่ย อุ่นได้สามวันได้ใส่เสื้อ แขนสั้นสามวัน แล้วก็หนาวสองวันแล้วค่ะกลัวมันติดลบอีกถ้าว่ามันติดลบมาเด้อ ดอกที่ว่ามันเป็นอยู่แบบนี้มันก็จะดำมันก็จะร่วงจ้ะ ถึงบอกว่ามันไม่แน่นอนยายสนถึงบอกว่ามันไม่แน่นอนอันนั้นติดลูกแล้วอันเขียวๆน่ะเห็นไหมมันติดลูกแล้วจ้ะ อันเขียวๆนั่นคือว่าเขาติดลูกแล้ว ที่เขียวๆที่เห็นติดลูกแล้วแต่ถ้าถ้าอันไหนติดลูกแล้วจะจะไม่เท่าไรเด้อถ้าลูกใหญ่กว่านี้จักหน่อยนึงอะ แล้วทีนี้ลูก เล็กๆอย่างกันนี่ก็ ไม่อุ่นใจเหมือนกันแหละพี่น้องเห็นเขาบอกว่ามันจะติดลบมาอีกนี่แหละค่ะถึงบอกว่าเสี่ยงมากเราไม่ได้ปลูกแต่มันก็เสี่ยงกับสภาพบรรยากาศอากาศธรรมชาติเนาะ สิ่งแวดล้อมเนาะค่ะแต่ว่าถ้า ถ้ามันไม่ติดลบมันก็จะไม่เท่าไรค่ะถ้ามันติดลบดอกที่แดงๆอยู่นี่มันก็จะดำไปเลยมันก็ไม่ติดลูกนั่นเองยายสนถึงบอกว่าอย่าให้มันติดลบเด้อพี่น้องเด้อเออก็ลุ้นเหมือนกัน ยายสนอยู่ที่นี่ก็พอได้นี่แหละพอได้เงินกับพวกนี้แหละ ได้ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไทยไม่ได้ถึงกับรวยหรอกค่ะทุกวันนี้ขอให้ได้ค่าตั๋วเถอะค่าตั๋วก็แพงตั้งพันกว่ายูโร มันขายยากค่ะทำไมถึง เดี๋ยวนี้มันขายยากมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อน เก็บไม่พอขายเลยนะแต่เดี๋ยวนี้ขายยากแล้วคนมันไม่มีกระตังพี่น้อง ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมก็ แชร์ในการเป็นอยู่ให้พี่น้องได้ชมเด้อเดี๋ยวยายสนจะอัปเดตไปเรื่อยๆสำหรับพี่น้องคนไหนที่ชอบ ดูเด้อค่ะเด้อชอบดูชอบชมหรือว่าคนไหนเคยเข้ามาแล้วหรือว่าจะได้เข้ามาอีกปีนี้อันนี้ อันนี้ไม่รู้เด้อว่าได้เข้ามาไม่ได้เข้ามาแต่ว่าก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมว่าเออ มันติดลูกประมาณนี้แล้วค่ะแต่ทางเฮลซิงกิทาง ภาคเอ้ใต้ของเขาลูกมันคงโตกว่านี้แล้วละจ้ะแต่อันนี้มันเป็นภาคกลางเด้อ บ้านยายสนอะ เพิ่งเพิ่งหายหนาวนี่ค่ะ ดู อันนี้มันเป็นโขดหินเป็นโขดหินแล้วทีนี้มันก็ ไอ้น้ำมันไหลลงมาน้ำมันไหลลงมาตามซอกหินนะคะ ตามซอกหินมันก็เลย เป็นลูกอุดมสมบูรณ์มาก นี่ โอ้ยดูต้นนี่ค่ะดกแกกแซกเลยพี่น้องเอ๋ย ภาษาบ้านยายสนเด้อดกแกกแซกพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆค่ะ นี่แหละค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อค่ะเด้อจะจบคลิปแล้วถึงค่อยเห็นหน้ากันเนาะค่ะเนาะวันนี้ยายสนก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ชมเด้อว่าเบอร์รี่มันเป็นลูกขนาดไหนแล้วมันโตขนาดไหนแล้วอันนี้แหละค่ะที่ยายสนบอกว่าถ้ามันเป็นดอกอย่างกันนี้เห็นดอกดกๆบางทีมันก็เหลือแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เด้อพี่น้องจ๋าไม่ใช่ว่าเห็นดอกดกอย่างนี้เต็มอย่างกันนี้มันจะดกเหมือนดอกไม่ใช่เด้อพี่น้องจ๋าทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่บางทีน่ะ ฝนแรงฝนแรงมันก็ ปิดเป็นลูกแล้วติดลูกแล้วฝนแรงมันก็ร่วงเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันไม่พอน้ำมันไม่อิ่มน้ำนั่นเองก็ถึงบอกให้รู้ว่าอุ้ยดอกดกแท้เป็นตาเออเป็นตาไปเก็บแท้เป็นตารวยแท้มันไม่ใช่เด้อพี่น้องเด้ออืมถ้าว่าฝนทิ้งช่วงแต่ว่าลูกที่ติดแล้วลูกที่ติดแล้วไม่ใช่ว่ามันจะอยู่หมดเด้อนี่เห็นไหมอันเขียวๆอยู่อย่างกันนี่บางทีก็ดำมันไม่พอน้ำบางทีมันก็ดำมันก็ร่วงเด้อ มันก็ร่วงเหมือนกันจ้ะ นี่แหละก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมเดี๋ยวจะว่ายายยายอู้ยเป็นตาไปเก็บเป็นตามวนเป็นตามันแท้บางทีน่ะบางปีน่ะเห็นดกๆอย่างกันนี้ถ้าฝนมันดีแล้วอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยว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 เล่าสู่ฟังอีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะสงสัย ฝนก็ดีฝนก็ชุบแต่ทำไมดอกดกทำไมมันทำไมมันไม่มีลูก แมลงเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋ามันอยู่ที่แมลงอีกทีนึงถ้าว่ามันไม่มีแมลงผสมเกสรก็เหมือนต้นแอปเปิลแอปเปิลอะไรอย่างกันนั้นแหละค่ะดอกดกแต่ไม่ติดลูกเพราะว่ามันไม่มีแมลงผสมเกสรนั่นเองอันนี้ก็เหมือนกันบางทีก็อาศัยลมเด้อถ้าสงัดลมก็ไม่ลูกก็ไม่ดกถ้าสงัดลมลูกก็ไม่ดก ทำไมถึงบอกว่า สงัดลมลูกไม่ดกลองสังเกตแต่คนไหนที่ว่าเคยเก็บนะเคยเก็บประจำจะรู้นะตามตีนเขาตามไหล่เขาตามอะไรที่มีแดดส่องมันได้แสงแดดมันได้อากาศอะไรอย่างกันนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามีลมโกกอะไรอย่างกันนั้นคือว่ามันผสมเกสรได้นั่นเองค่ะเพราะว่าลมลมไอ้พัดเอาเกสรจากดอกนี้ไปหาดอกนั้นอะไรอย่างกันนี้แหละค่ะนั่นแหละค่ะยายสนถึงบอกว่าถ้าสงัดลมก็ ก็ไม่ติดลูกเด้อถ้าไม่มีแมลงก็ไม่ติดลูกยายสนก็มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมได้ฟังทำไมถึงพูดแบบนี้ทำไมถึงยายสนไปเอามาจากที่ไหนก็นี่แหละค่ะคนเฒ่าคนแก่คนฟินคนที่นี่แหละเขาก็เล่าฟังเขาก็บอกให้ฟังคุณตาก็บอกเพื่อนบ้านก็บอกคุณ เพื่อนบ้านก็บอกว่าโซนมันติดไหมมันติดลูกไหมมันไม่ค่อยมีแมลงมันจะติดลูกไหมเพราะว่าไอ้ ไอ้ต้นแอปเปิลพวกต้นแอปเปิลดอกยังไม่บานแมลงภู่ก็ยังไม่มาเลยจ้ะแต่ทีนี้อันนี้เริ่มติดอยู่ค่ะติด ติดเยอะอยู่ลูก ลูกติดเกือบครึ่งแล้วค่ะที่เห็นแดงๆอยู่เนี่ยลูกเขาติดไปเกือบครึ่งแล้วค่ะ อันนี้ก็มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวอย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าคุณพระรักษาทุกท่านขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ